F1 Simulator Bar ที่แรกในเอเชียครับ นำที่สองอยู่ ยี่สิบห้า วิ ยังไงก็ชนะ สวัสดีครับ กานเฟยวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่ร้าน Race Arcade ซึ่งเป็น F1 Simulator Bar ที่แรกในเอเชียนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาแข่ง F1 Simulator ซึ่งทีมผมเนี่ยมี สี่ คนก็คือผมเป็นหัวหน้าทีม Mercedes นี่ แล้วก็มีพี่เอกแล้วก็หมอโค้กนะฮะ แล้วก็มีพี่แจงคนอยู่ข้างใน ซึ่งแข่งกันจริงจังมาก เราจะเอาชัยชนะ เพราะว่ามีเงินรางวัลเป็นเงินสดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ซึ่งที่เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนมาเล่น F1 Simulator มีอยู่ แปด เครื่องนะฮะ แล้วก็เวลาที่มีแข่ง F1 เนี่ย ที่นี่ก็มีจอใหญ่มากที่แบบได้เชียร์สดๆพร้อมกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้พี่เอกกำลังแข่งอยู่ แล้วก็พี่เอกคือนำโด่งมากปะนำที่สองอยู่ ยี่สิบห้า วิ ยังไงก็ชนะ เดี๋ยวเราไปดู teammate เราอีกคนหนึ่ง เฮ้ย อยู่ที่สองเลยเหรอเนี่ยเอาเรื่องว่ะเก่งมากเก่งมากไปไปไปเออเออเฮ้ยอยู่อยู่วันนี้อย่าเหยียบแรงค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวออกไปให้ได้ก่อนออกไปให้ได้ก่อนไอ้สัตว์ไอ้เราไปดูพี่เอกดูพี่เอกพี่เอกพี่เอกนำอยู่เยอะมากนำอยู่เยอะมาก ชนะใสๆ
ดูหน้าคนขับหน่อย
ปากซีดเลยปากซีดเลย
กดดันไหมตอนนี้
กลัวแพ้ไอ้เหี้ย
ตื่นเต้นว่าจะเอาไปชนคนอื่นเขาเราดูแต่ละคนกี่รอบเนี้ย โอ้โห
ใครเป็นตัวเต็งมั้ง
เขาเป็นนักแข่งอ่ะ มาปางอ่ะ แต่ถ้ากูชนะกูว่าขิงเลยนะ มา
ไปเต็ง เป็นไง
Lap หนึ่ง
โอเคโอเค
ไม่ lap หนึ่งเราชนะเนี่ย ชนะแต้มเดียวเราเสมอมัน
สกอร์เป็นไงครับ
คือคือเสียไปหมุนหลายรอบ
สกอร์ สกอร์รอบนี้เสมอกันกับเรดบูล รอบต่อไปเนี่ยต้องชนะเขา total team score เราถึงเสมอกัน เออ
คือตอนนี้ เอ่อ พอแข่งสองแลบแล้วอ่ะ คะแนนเราอ่ะ
ค่ะ
ที่สามกับที่สี่ ซึ่งจริงมันดีเพราะว่า
ซึ่ง คะแนนรวมเราสูง
คะแนนรวมทีมจะสูง แล้วคือพี่เอกก็ทำไว้ดีเขาบอกว่าตอนนี้ทีมเราได้ได้เข้ารอบชิงแน่นอน
เขาเอาเข้าชิงกี่ทีม
สองทีม
เหรอ
สองทีม
พี่เอกรอบชิงเป็นไงอ่ะ
เขาคัดทีมที่ได้ที่หนึ่งกับที่สองเข้าชิง
เออ
แล้วทีมทีมหนึ่งอ่ะส่งสองคน
สองคนใช่ไหมเพราะว่าขับไม่ไหวแล้วนะ
ใช่สองคน สองคนเท่ากับว่า final อ่ะมีสี่คน ทีม
แล้วเราจะได้แข่งไหมเนี่ย
น่าจะได้เพราะเราไม่หนึ่งก็สองไง total
เมื่อกี้บวกเลขมาแล้วไอไอสนามแรกถ้าถ้าบวกไม่ผิดนะสนามแรกอะเหมือนเขาจะยี่ห้าเราจะยี่สี่
อ่า
เออแล้วอันเนี้ย
แล้วสนามสองอ่ะ
เราได้เท่าเขา
เออก็เราก็ต้องที่ไม่ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองอ่ะ ถูกปะล่ะ
ถ้าถ้าบวกเลขไม่ผิดนะมันไม่หนึ่งก็สอง
เออสองคนสองคน final สองคน
ซึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยคือได้ได้ถ้าชนะเราได้เงินสดหมื่นหนึ่งเลยนะ
เออ ไปสนุกว่ะ
ไปเว้ย
ตอนนี้ทีมเราได้เข้าชิงเพราะว่าคะแนนรวมทีมเรา สี่สิบสอง แล้วเขา สี่สิบห้า ซึ่งคะแนน driver ที่ดีที่สุดอะพี่เอกได้ สิบหก และการได้ สิบสาม เชี่ยเท่มาก
At Silverstone, the drivers are Rare, Arissa, Eight Official, and Biatch Boy. Yeah, that's what it says. All right, so Biatch Boy, let's uh, round. Let's get the simulators.
กดดันหน่อย
กดดันเหรอ
แต่ว่าเราเราเก่ง นี่อินเสิร์ตรองเท้าด้วยรองเท้า
นี่ทีมเ
สทีมเบส นำมาดีๆใช่ป่ะ โดนชนนำอยู่ดี
นำเยอะนำเยอะแล้วทำไมชนได้ไงวะ
ไม่ใช่คือเขาคือน็อกรอบเขาไง
น็อกรอบ
เอ้า แต่เขาชน
น็อกรอบเขาแล้วเขาชนอ่ะ
Our winner for tonight is Kunmamra. Please welcome to the stage.
หน้ากูเจือนสุดๆเหมือนโดนแบบขโมยถ้วยไปจากมืออะ ขอถ่ายการเฟยนะครับบ๊ายบาย
เอ้ยวันนี้มาคนเดียวเหรอคะ
ยินดีด้วยนะครับ มาคนเดียวครับ เป็นไงครับ
ทำไมเฟยไม่มาด้วยคะ
เฟยไม่ว่างครับ
เดี๋ยวไปแข่งกอล์ฟกับเฟยเนี่ย
อ๋อโอเควันอาทิตย์วันอาทิตย์ป่ะ
วันเออไม่อาทิตย์ก็จันทร์เนี่ยแหละ
โอเค
แถวๆนี้ค่ะ
แล้วขับซิมนี้กับกับซิมที่ซ้อมที่บ้านต่างไหม
ต่างกันนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเพิ่งโหลดมาเล่นเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าที่เนี่ยมันก็แบบเบรกไม่เหมือนกัน คือเบรกมันเหมือนนิ่ม
อ่า
แล้วแบบเออคันเร่งโอเคไม่มีปัญหาแต่เบรกกับพวงมาลัยก็ยากนิดนึง ใช่ใช่
คือเห็นใน Facebook ว่าช่วงนี้คือแข่งรถจริงแบบว่าทุกวีคเลย
ใช่ ใช่ก็เดือนนี้เป็นแบบเดือนที่แข่งเยอะมากๆประมาณแบบสามสี่ race ใช่
สู้ๆครับ ขอให้ได้ถ้วยในวันนี้แล้ววันข้างหน้า
โอเค ขอบคุณค่ะได้มาแข่งกันใหม่
โอเคครับ เราไม่ได้ที่หนึ่ง แต่จริงๆเราเก่งที่สุด
เราไม่ แต่จริงๆเราเราเออเพราะว่าจริงๆเรานำอยู่แล้วแบบ เราน็อกรอบมา
เราน็อกรอบเขา
เราเราน็อกรอบเขาแล้วโดนเขาเนี่ยชนเลยทำให้เราเนี่ยเสียที่หนึ่ง
เราหมุนเราหมุน
ใช่
อ่าที่สองก็เลยแซงไป
ไม่เป็นไรค่ะกติกาก็คือกติกา
เออ
เออเขาบอกว่าให้แบบว่า
แต่
the fastest
แต่คืออยากได้ถ้วย คือถ้าได้ถ้วยอ่ะ
แพ้แพ้เราไม่ชวนตีแต่ถ้าเจอเราก็ตีได้เราก็ตี
ใช่ เขาอยู่ข้างหลัง
อ้าวเหรอชิบหายแล้ว
คืออยากได้ถ้วย อยากได้
ใช่
เนี่ยแล้วเวลาเรามาที่นี่
ไม่เป็นไรเรา
เราแบบเป็นแชมป์มา
เรา
ไม่เป็นไรเราอยู่กับปัจจุบันพอเอาเป็นว่าแนะนำว่าถ้าใครอยากแบบว่าเล่นเอ่อ
เอ อ
F1 Simulator กับเพื่อนอะที่นี่มีแปดเครื่อง ซึ่งเขาบอกว่าเป็น
เจ๋งมาก
ที่แรกในเอเชียที่เป็น
เอาจริงๆมันมันสนุกมากนะขนาดขนาดเป็นผู้หญิงขับอ่ะยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบ
เออมันสนุก
เข้าใจ feel นักขับว่ามันประมาณไหนอ่ะคือแลบสุดท้ายสุดท้ายพี่เอกเดินมาหาบอกพี่เอกว่าพี่เอกขับไม่ไหวแล้วว่ะขับไม่ไหวแล้วว่ะคือมันแบบคือใจมันไปอ่ะแต่แบบมือมันไม่ไปแล้วอ่ะ
จอย ใช่ คือ feeling แป้นเบรกแป้นคันเร่ง มันแบบ
คือมันดูเหมือนไม่เหนื่อย
น้ำหนักมันได้จริง
ไม่เหนื่อยแต่มันเหนื่อยมาก
เออ แล้วท่านอนก็คือใกล้เคียงอ่ะขับ F1 จริงๆ
ใช่
ลืมบอกว่า M Sphere ชั้น ห้า ซึ่งมันเป็นโซนใหม่ที่เขาเพิ่งเปิด ซึ่งก็มีร้านเจ๋งๆ เยอะมาก
แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันที่มีแข่ง เอฟ วัน เขาก็จะมีเปิดแต่ว่าอาจจะต้อง booking ก่อนเพราะว่าได้ข่าวมาว่าเต็มทุกครั้ง
ใช่ นี่คือพี่เอกสั่งเสื้อมาใหม่จาก
ใช่
จากไหนอะส่งมาจากไหน
ยู เค
ส่งส่งมาจากอังกฤษ
สามพันกว่าบาท ค่าส่งพันกว่าบาท ส่งแบบด่วน โดนภาษีอีก เท่าไหร่วะพันกว่าบาท สรุปเท่าไหร่วะ
ห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพันค่ะ
ถือว่าสนุกสนุก เออ
จอยจอยครับ ไม่ซีเรียส
ไม่เราถือว่าเราเป็น Dream Team ไงเราคะแนนรวมมันจะดี
เออ
ไม่ เราเท่สุด
เราเก้เออเราเก้สุด
เออเราเท่สุดจบ
เออ
ไม่ต้องพูดมากเท่สุด
จบเราเท่สุด จบ
จบ